ครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ ลูกค้ากำลังเข้ามานะฮะนิสสันทีด้านะฮะ ของเดิม ที่มาตอนแรก ถลอกมาเลยฮะอันนี้ผมจัดให้นะครับ หุ้มหนังใหม่ ตะเข็บได้แบบสวยๆเลยนะฮะงานเนียนๆนะครับ จากร้านดีไซน์บายหนูนะครับ ฝากติดตามงานได้ที่เพจ ดีไซน์บายหนูนะครับแล้วก็ที่ช่อง YouTube ดีไซน์บายหนูนะฮะ ติดต่อสอบถาม อยากหุ้มเบาะหนังราคาแบบเป็นกันเองนะฮะ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับช่วงโควิดขายแพงได้ไงนะฮะ งานสวยๆงานแบบมีคุณภาพนะครับ ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจครับ ดูงานผมในเพจแล้วก็ ที่ช่อง YouTube ก่อนได้ครับงานมีอัปเดตตลอดนะฮะ โอเคส่งงานเรียบร้อยครับ